สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พลังบำบัดชีวิตค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อ พลังควอนตัม เมื่อจิตของเราสร้างความจริงได้ เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าบางอย่างถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิต เหมือนจักรวาลตอบสนองต่อความคิดของคุณอย่างน่ามหัศจรรย์ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราเรียกว่า พลังควอนตัม พลังที่เชื่อมโยงระหว่างจิตและจักรวาลอย่างลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยตรรกะเพียงอย่างเดียว พลังควอนตัมคืออะไร ในทางฟิสิกส์ควอนตัม ทุกสิ่งในจักรวาลไม่ได้เป็นวัตถุที่แยกออกจากกัน แต่เป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนในความถี่ต่างๆ และในทางจิตวิญญาณ เราเชื่อว่าความคิดและความรู้สึกของเราก็เป็นพลังงานเช่นเดียวกัน เมื่อเราคิดสิ่งใด รู้สึกสิ่งใด เรากำลังส่งคลื่นพลังออกไปยังสนามควอนตัม และสนามนี้จะสะท้อนกลับมาสู่เราในรูปแบบของเหตุการณ์ โอกาส หรือผู้คนที่สอดคล้องกับพลังนั้น ความจริงที่น่าทึ่งคือ คุณคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ชีวิตภายนอกเป็นเพียงกระจกสะท้อนของคลื่นพลังภายในใจคุณ หากภายในเต็มไปด้วยความรัก ความศรัทธา และพลังบวก จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาคุณอย่างเที่ยงตรง แต่ถ้าภายในเต็มไปด้วยความกลัว ความสงสัย หรือการต่อต้าน สนามควอนตัมก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาเช่นกัน วิธีเชื่อมต่อกับพลังควอนตัม 1. นิ่งและสังเกต หยุดวิ่งตามความคิดแล้วกลับมารับรู้พลังชีวิตในปัจจุบันขณะ เพราะปัจจุบันขณะคือประตูสู่พลังควอนตัม 2. สร้างภาพในใจ จินตนาการว่าคุณได้เป็นหรือมีสิ่งที่ปรารถนาแล้ว รู้สึกถึงความสุขนั้นเหมือนมันเกิดขึ้นจริง 3. ส่งพลังด้วยความรู้สึก รู้สึกขอบคุณจากหัวใจ เชื่อมั่นว่าคุณสมควรได้รับ และปล่อยให้พลังนั้นขยายออกไปโดยไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ 4. อยู่ในคลื่นความถี่แห่งความรักและศรัทธา เพราะพลังแห่งรักคือคลื่นที่สั่นสะเทือนสูงสุดในจักรวาล เมื่อคุณเปลี่ยนภายใน โลกภายนอกจะเปลี่ยนไปด้วย พลังควอนตัมไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัวเลย มันอยู่ในทุกลมหายใจ ทุกความคิด และทุกอารมณ์ของคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกความรักแทนความกลัว คุณกำลังเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังเส้นเวลาที่ดีกว่า และสร้างความจริงใหม่ที่สอดคล้องกับจิตที่ตื่นรู้มากขึ้น บทสรุปของพลังควอนตัม พลังควอนตัมคือของขวัญจากจักรวาลที่มอบให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม คุณไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน เพราะคุณคือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ เริ่มต้นจากภายใน และดูปาฏิหาริย์เกิดขึ้นรอบตัวคุณอย่างนุ่มนวลและงดงาม สุดท้ายนี้ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่องพลังบำบัดชีวิตไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำหัวข้อดีๆต่อไปนะคะ